ไม่ใช่แบบมามาชงเองนะคะ เรียนมาแบบหลักสูตรเร่งรัด
คือ ทางเคสนัดเราตั้งแต่ประมาณตีสี่นะครับเพื่อมาตื่นมาเรียนชงน้ำก่อน
อ่า <laughs> ป้าจริงเชีย
ซึ่งอันต่อไปก็คืออะไรนะ
อะไรนะ
อะไรต่อคะ
อะไรนะ
พายกระซิบอยู่ไหนคะ นมไหมคะนม อ่าอะไรต่อจ๊ะ
นี่
ใส่นมอ่าใส่นม ใส่เข้าไป
นี่นี่
โอ้โห โอ้โห มีลีลา มีลีลาขึ้นลง ขึ้นลง ว้าว มีการวนด้วย ไม่ธรรมดา นะคะผู้บริหารของเรา
แล้วก็
น้ำแข็งไอซ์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  ใส่เข้าไปครับผม เออ เออ โอ้โห
เพราะว่ากลัวมันจะล้นมากเลยครับตอนนี้
แล้วยังไงต่อเอ่ย
แล้วก็นี่ครับ
กาแฟครับผม
ชาไทยหรือกาแฟครับ
ทำไหมคะเขาบอกว่า
คือน้ำปิงว่ามันอาจจะออกมาเป็นสูตรใหม่ก็ได้ เห็นไหมล่ะ
อย่าสั่นครับ อย่าสั่น
เอาพยักหน้าค่ะ เอาเลยค่ะใส่เข้าไปครับ ชุดไหนแบบสูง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  โอ้โห นี่ original
อ่า
coffee ค่ะ coffee ยังไงคะ
แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เป็นกาแฟที่น้ำปิงคั่วบดเอง
อ่า
อย่าบอกว่าไปเก็บเองด้วย
ไปเก็บเองเพราะว่าน้ำปิงไปเก็บที่แม่ฮ่องสอนมา
อ่า
คือก็ก็มีไร่ไร่เอ่อเมล็ดกาแฟอยู่ที่แม่ฮ่องสอนนะครับไปเก็บ
โอ้โห
ได้ได้ได้ข่าวว่าตอนนี้เป็นไฮโซแม่ฮ่องสอนนะจ๊ะเอ้ย
ไม่ได้เป็นไฮโซแม่ฮ่องสอนนะเป็นคุณหนูแม่ฮ่องสอน
เอ้ย
พูดเล่น
แล้วยังไงต่อเอ่ย
แล้วก็ต้องมีการเอ่ม
ปั่นนะคะ ไม่ปั่น